ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมมาให้ชมสองเล่มนะครับ เป็นด้ามงาฝักงาทั้งคู่เลย ซึ่งจะมีทั้งสองกษัตริย์แล้วก็สามกษัตริย์นะครับ งาฉ่ำสวยสีน้ำผึ้งกันทั้งสองเล่มเลยครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากสามกษัตริย์นะครับ เล่มนี้คือมีดสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ความยาวเจ็ดนิ้ว เฉพาะใบเขาสี่นิ้วนะครับ อันนี้คือเงินทองนาคครบเลย ตรงนี้คือนาคนะครับ แล้วก็ กั่นเขาจะรัดด้วยแหมเงินแล้วก็แหมทองนะครับ ฝักก็เหมือนกันเป็นเงินทองนะครับ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นนาคด้วย <coughs> ตรงนี้ก็นาคเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็นาค เงินทองนาคเล่มนี้สวยงามมากครับ สภาพก็ตามอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาชมใบเขา ใบเขาก็เรียวสวย เป็นงานช่างฉิมนะครับ เสมาใบโพ ยกต้นเต็มต้นหรือทั้งต้นนะครับ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าโพช่างฉิม ซึ่งก็มีความสวยงามมากเหมือนกัน เป็นช่างอันดับต้นๆ เป็นช่างเบอร์หนึ่งของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลยนะครับ ใบมีดสีเหล็กออกดำๆครับ ลองเลือดลายกระดูกงูสวยงามมาก มีสวย งาเก่านะครับ มีร่องรอยการแตกลายงาชัดเจน ใบมีดไม่สั่นไม่คลอน เป็นมีดเล่มเดียวจบเลยนะครับ สามกษัตริย์ ไม่มี สวยกว่านี้แล้ว ไม่มีดีกว่านี้แล้วนะครับ เงินทองนาคครบเซตเลย เป็นมีดที่นักสะสมนิยมเล่นหากันมากนะครับ ใครชอบสนใจก็เดี๋ยวลองโทรมาพูดคุยกันได้ครับ สวยงามมาก อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้คือสองกษัตริย์นะครับ ก็คือจะมีนาคแล้วก็มีเงิน แต่จะไม่มีทองคำนะครับ นี่ก็เป็น มีดอีกรูปแบบหนึ่งที่มีการนิยมเล่นหากัน เพราะว่าราคาเขาจะ ถูกกว่าสามกษัตริย์นะครับ ที่มีทองนะครับ เล่มนี้ราคาจะเบากว่า แต่ก็การเข้าด้ามเข้าฝัก พวกงาเอ่ยแหมเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นนาคนะครับ ที่รัดไว้ ตรงตรงบริเวณใต้ใต้กันนะครับ เล่มนี้ก็สวย งาฉ่ำสีน้ำผึ้งเหมือนกัน แต่ราคาจะถูกกว่าเล่มเมื่อกี้ ค่อนข้างมากนะครับ เล่มนี้อาจจะมีรอยแตกตรงงานิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ได้มาแบบไหนก็ปล่อยไปแบบนั้นนะครับ แต่ว่า คือมีรอยนิดเดียวเองนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานแล้วก็พุทธคุณนะครับ แต่ต้องแจ้งให้ทราบก่อน จะได้เมื่อ ได้ไปแล้วจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเนาะ สวยงามมาก
ไม่ใช่
มาดูที่ใบมีดนะครับ
ยังตังค์
ใบมีดก็ขนาดเดียวกันเลย สี่ นิ้ว
บอก
เล่มนี้จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งเกือบ แปด นิ้วนะครับ ซึ่ง ความสวยงามเขาก็ พอๆกันกับเล่มเมื่อสักครู่เลย ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ลายนี้คือลาย โพนะครับ โพยกต้น แต่เป็นโพยกต้นฝีมือของ
ก่อน ยังไม่ ก่อนเที่ยง
ช่างสอน
แต่มันจะได้ไปกำแพง
แล้วก็รายละเอียดต่างๆก็สวยงามเหมือนกันนะครับ
ที่จะส่ง
ใบมีดก็สีดำ
ที่จะส่งไปก่อนก้อยแกโอนมา
ขับเหมือนกัน
ส่งใบ ไม่
เก่าแก่สวยงามเหมือนกันเลย เป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ เก่าแก่สวยงามมาก ใครชื่นชอบก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
ส่งไปก่อนไง
มีทั้งช่างฉิมช่างสอน
ส่งไปก่อนค่อยโอนตังมา เราก็จะส่งใบใบเสร็จ
ชอบแบบไหนไปแบบนั้นเลยครับ แต่เล่มนี้ราคาจะถูกกว่าเล่มเมื่อสักครู่เยอะนะครับ
แกบอกเที่ยง วันเที่ยง
อ่า ตรงนี้ ก็ ไม่สั่นไม่คลอนนะครับ
แรกก็ให้โอนพวกนี้หนูบอกว่าหนูไม่ว่าง
บริเวณข้างเขาไม่มีโยกเลย
พวกนี้ไม่ว่าง
ใครชื่นชอบสนใจนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิม
เทพแล้วหนูจะมานครสวรรค์
ที่เป็นด้ามงาฝักงาก็ลองติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ มีทั้ง ไลน์นะครับ แล้วก็มีทั้งเบอร์โทรให้ติดต่อสอบถาม ถามราคากันนะครับ ถามรายละเอียดต่างๆ สวยงามทั้งคู่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โทร